สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นำเสนอ แกงมะละกอใส่ปลากระป๋องจ้า โอเค ในนี้มีน้ำอยู่แล้วนะคะ ตามน้ำพริกแกงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยจ้า นี่คือน้ำพริกแกงนะคะ ที่เราตำไว้นะคะเราจะใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปในนี้นะคะ ในกระทะนี่ใส่น้ำไปแล้วนิดนึง ตามด้วยเครื่องแกงนะคะที่เราผัดไว้นะคะ โอเค เปิดไฟ ข่าตะไคร้พริก หอมแดง กระเทียม ตำรวมกันจ้ะ อันนี้ก็จะตำใส่กระชายเข้าไปด้วยนะคะ ใส่กระชายนิดหน่อยจ้ะ แกงใส่กระชายด้วยนะคะ ใส่กระชายเข้าไปเลย ในน้ำพริกแกงนี่แหละ ตะไคร้ข่าตะไคร้พริก หอมแดงกระเทียมแล้วก็กระชายจ้ะ เราก็จะแกงใส่ใบมังลักนะคะ ใส่ใบมังลัก ใส่ใบแมงลัก จากนั้นเราก็ทำการใส่ปลากระป๋องเข้าไปนะคะ ใส่ปลากระป๋อง ใส่สักสองกระป๋องพอนะคะสองกระป๋องนะคะ โอเค จากนั้นก็ใส่น้ำเข้าไปเลย แกงง่ายๆจ้ะ แกงง่ายๆแบบบ้านๆ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ต้มให้เดือดก่อนนะคะ มาจ้า หลังจากเราต้มไปแล้วนะคะ เราจะใส่มะละกอจ้ะ ใส่มะละกอเข้าไป โอเค สุดท้ายเราจะใส่ใบมังลักจ้ะ โอเค ต้มต่อไปเรื่อยๆ จะต้มจนกว่าจะสุกนะคะ โอเค สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า มะละกอของเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะใส่จะชิมก่อน อืม อร่อย ใส่ใบแมงลักเข้าไปจ้า โอเค เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จสับเรียบร้อย โอเค ปิดไฟได้เลยจ้า ก้าวติม โอเคจ้า เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย